ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชม แปลงที่ซื้อต่อมาจาก คนเจ้าอื่นเขาอีกทีนะครับ ก็ปลูกไว้แหละ เรามาซื้อต่อ ตอนซื้อก็บอกว่า แปลงนี้เป็นสายพันธุ์ ยังกัมบินะครับ ตอนนี้2 ปีนิดๆก็เริ่มมีทลายให้เห็นพอสมควรนะครับ ก็เลยจะเข้ามาดูลักษณะทลายนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปชม ลักษณะทลายนะครับ ว่ามันใช่ยังกัมบิหรือเปล่า นี่ครับต้นไม่ใหญ่นะครับ แต่ทลาย ดูใหญ่มาก ดูสมบูรณ์ มากๆทีนี้เราก็จะมาดู ลักษณะ เนื้อของมันนะครับ ว่ามันใช่ยังกัมบิไหม ก็ หลังจากการที่ เริ่ม ผ่า ผลของเมล็ดที่ใกล้สุกแล้วนะครับ ก็ชัดเจนนะครับว่าอันนี้ เป็นดูร่านะครับ ปาล์มหิน กะลาหนา เนื้อบาง นี่ครับ กะลาหนาตั้งแต่ยังไม่สุกนะครับ กะลาหนามาก เปลือกนี่ถือว่าน้อยมากครับ เปลือกเหลือ นิดเดียว นี่ครับ นี่เป็น ให้ดูนี่เมล็ดที่เน่า เนื้อออกไปแล้วครับ เหลือแต่เมล็ด นี่ครับ เมล็ดโตมาก น้ำหนักดีมากๆ นี่ครับ ให้มองแบบชัดๆ กะลาถือว่า หนามากๆครับ ดูขนาดตะไลนะครับก็ ทลายถือว่าโตกว่าปาล์มปกติ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าเทียบกับขนาดอายุ 2 ปีนิดๆทลายได้ขนาดนี้ก็ถือว่าทลายโตมาก นี่อันนี้ผม ลองงัดออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ น้ำหนักต่อทลายนี่ก็ <laughs> เกิน 5-6 กิโลไปแล้วนะครับ ความรู้สึก มัน หนักกว่าทลายปาล์มปกติพอสมควร นี่ครับว่า ลักษณะของ เนื้อและก็กะลานะครับเห็นว่า กะลาหนา ชัดเจนนะครับ ไม่มีเส้นใย วงแหวนรอบกะลานะครับ ซึ่งก็ ชัดเจนว่าเป็น ปาล์มสายพันธุ์ดูล่า ไม่ใช่เทเนล่าหรือลูกผสม นะครับ ก็ ฝากไว้ครับสำหรับ ท่านที่จะซื้อพันธุ์ปาล์มก็ต้อง เลือก แปลงเพาะต้นกล้าที่มัน มีความน่าเชื่อถือ อันนี้ก็ถ้าเขา บอกว่ายังกัมบีมาเนี่ย แสดงว่าเขาโดนหลอกนะครับ แต่ถ้า เขารู้ว่าเป็นปาล์มหินแล้วมาบอกว่าเราว่า เป็นปาล์มสายพันธุ์ยังกัมบีนี่ก็ถือว่าเรานี่โดนหลอกครับ <laughs> ครับก็ฝากไว้นะครับ นะ ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีครับ เพราะว่า สำหรับปาล์มหินนี่ก็ น้ำหนักทลาย ค่อนข้างดีมากครับ สำหรับ ในบ้านเราที่เขา ยังไม่รับซื้อตามเปอร์เซ็นต์นะครับ การมี ปาล์ม ดูราแบบนี้ก็ ถือว่าเป็นความโชคดีของเจ้าสวนเข้าไปแล้วกันนะครับ เพราะว่า น้ำหนักทลายดีมากครับ ครับวันนี้ก็ นะขอพามาเยี่ยมชม เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ